กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมก็พบกันอีกแล้วนะครับผมนายเฟิร์สและช่อง Ft Biker นะผมนะก็ <coughs> ในคลิปนี้นะผมเป็น EP พิเศษนะผมนะก็ เอาเป็นว่าฉลอง 5,000 sub ก็ได้นะก็อยากจะมาแบ่งปันความรู้นะครับผมนะเกี่ยวกับการทำเวฟร้อยนะครับผมลูก 53 นะครับผมนะเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยมีคอมเมนต์เยอะมากนะในช่องผมนะผมคือน้องหลายๆคนเนี่ยถามมันก็มานะผมว่าพี่ทำยังไงพี่ไล่คาบูยังไงพี่ไล่สเตอร์ยังไงจูนยังไงให้รถมันแรงนะผมนะก็เดี๋ยวนะครับผมในคลิปหลังจากนี้นะผมประมาณ 2-3 คลิปนะครับผมก็จะทำเป็นตอนเป็นตอนนะผมนะบอกวิธีการไล่ แล้วก็ใช้คาบูอะไรใช้ หนุ่มหนูอะไรยังไงนะครับผมนะก็เดี๋ยว จะมาบอกนะครับผมก็จะทำเป็น EP ไปนะครับผมนะก็ ขายข้อสงสัยนะผมเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าเวฟร้อยลูก53กำลังมาแรงนะครับผมนะเพราะว่า มีเด็กๆน้องๆทำกันเยอะนะผมสำหรับลูก53เวฟร้อยนะ ก็ถือว่าสเต็ป ง่ายๆนะผมนะเอาไว้ดันก็ได้ใช้งานก็ได้นะผมสเต็ปนี้นะผมที่เป็นที่กำลังฮิตกันอยู่นะสำหรับ53นะผมนะก็ในคลิปนี้นะผมเปิดตัวเลยเปิดตัวนะผมเป็นคลิปแรกนะผมเป็น EP แรกนะที่จะให้ความรู้นะผมเกี่ยวกับลูก53นะครับผมนะเพราะเมื่อก่อนผมก่อนจะไปทำลูก56ก็ไล่53มาก่อนนะผมนะก็ พอมีความรู้บ้างอาจจะไม่มากไม่เยอะหรือผิดถูกยังไงก็ ฝากคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะผมสำหรับคนที่รู้นะผมหรือว่าใครที่รู้แล้วก็นะจะดูก็ได้ไม่ดูก็ได้นะครับผมนะก็ทำไว้ให้น้องๆที่ อยากรู้นะครับผมได้ดูนะฮะก็ นะ ก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะผมนะในคลิปแรกก็เดี๋ยวว่าจะ ในคลิปแรกนะผมเดี๋ยวจะพูดคุยเกี่ยวกับเวฟร้อยทำลูกอะไรได้บ้างนะครับผมนะก็ แต่หลักๆก็คือเราจะยึดลูก53ไว้ก่อนนะผมว่าทำยังไงนะผมนะก็เดี๋ยวมาดูกันเลยผมเตรียมตัวอย่างไว้แล้วนะโอเคครับก็เนี่ยเราอยู่กับ เสื้อนะครับผมเอ้ยไม่ใช่แคลงฝั่งขวาฝั่งจานไฟนะครับผมแล้วก็ ไอ้นี่ <coughs> เสื้อเดิมผมนะฮะ ตอนนี้เป็นลูก53นะครับผมก็คือ เป็นลูก53เลยเสื้อเดิมเสื้อเดิม เสื้อเดิมปลอกเดิมนะครับผมเอาไปคว้านนะครับผมเพราะว่านี่ก็เป็นปลอกติดรถมาเลยนะครับผมอันนี้ก็ติดรถเลยนะก็เป็นปลอกเดิม นะครับ มีการสึกนิดนิดหน่อยๆนะ <coughs> การใช้งานนะครับผมนะก็เป็นปลอก ลูก53นะครับผม ก็ทำไม่ยากครับผมสำหรับลูก53เวฟร้อยนะครับผมนี่ก็ลูก53นะครับผมอันนี้ลูกเก่านะครับผมนะ ก็ใช้งานมานานแล้วนะครับผมลูก53ลูกวาล์วด้วย นะเผื่อไว้ใส่แคม <laughs> นะครับผมนะนี่สภาพประมาณนี้นะครับผมนะ โอเคเอาไว้ นะ แล้วหลายคนสงสัยนะผม มันมีน้องๆถามเข้ามานะว่าพี่ เสื้อเดิมเนี่ยถ้าไม่ตีปลอกนะฮะ มัน สูงสุดได้กี่มิลนะผมแล้วถ้าไม่ตีปลอกแล้วใส่ลูกใหญ่ๆได้ไหมก็สำหรับน้องนะผม บางคนอาจจะไม่รู้นะผมก็ไม่เคยทำรถหรือว่าเพิ่งจะกลับมาเพิ่งจะ มาทำรถนะผมก็นะเดี๋ยวบอกให้ดูเลย นะฮะ เวฟร้อยนะผมมันสูงสุดได้สูงสุดจริงๆมันอยู่ที่53นะผมก็คือถ้าเราจะเพิ่มเป็น54หรือว่า15ก็ต้องตีปลอกตัวนี้ใหม่นะผมคว้านตัวนี้ใหม่คว้านใหม่เลยนะครับผมแล้วก็ยัด ปลอกเหล็กเข้าไปแล้วก็คว้านนะครับผม คือปลอกตัวนี้มันรองรับได้สูงสุดอยู่ที่ลูก53นะครับผมเนี่ยลูก53มิลนะฮะ บางมากนะฮะลูก53มิล นะ53นะฮะแล้วก็ปลอกนอกมันอยู่ที่ ประมาณ54.5 55นะครับประมาณนะครับผมนะ ประมาณเพราะว่ามันบางมากตัวเนี้ยเนี่ยเดี๋ยววัดให้ดู นะ ประมาณเกือบมิลนิดๆนะ ฮะก็ได้สูงสุดแค่ลูก53นะครับผมนะมันใหญ่กว่านี้มันก็ต้องตีปลอกใหม่นะแล้วก็ ยัดปลอกใหม่ฟันลูกนะครับผม นี่บาง มีน้องคนหนึ่งนะครับถามมาว่าพี่ปลอกเดิมใส่ลูก56ได้ไหมมันไม่ได้นะ มันก็ต้องตีปลอกใหม่นะครับผม แล้วก็มัน รู้สึกว่าตัวนี้มันจะสูงสุดอยู่ที่ประมาณ58นะถ้า59มันต้อง ย้ายเสานิดนึงนะครับผมนะ เพราะว่า มันจะติดตรงเนี้ยเห็นไหม บางมากปลอกมันบางมาก เสามันแคบอะสำหรับเวฟร้อยนะครับผมถ้าเป็น125เสามันจะใหญ่ นะมันก็ได้ลูกไม่เยอะนะครับอีกอย่างหนึ่งนะผมถ้าจะทำลูกใหญ่ก็ต้องนี่ด้วย ระเบิดแข็งตรงนี้นะถ้าเรา เปลี่ยนตัวนี้แล้วเนี่ยปลอกเนี่ยเราก็ต้องขยายตัวนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวให้ดูว่าขยายยังไงนะเนี่ย เห็นไหมครับ เพราะว่ารู เบ้าตรงนี้มันจะรับกับตรงนี้ครับ เห็นไหม นี่เบ้าตรงเนี้ยมันจะรับกับตรงนี้นะครับรับกับปลอกนะฮะ นี่ ฟุบเห็นไหม นะฮะเพราะว่า ถ้าเราขยายตัวนี้แล้วเราก็ต้องไปคว้านตรงนี้ด้วย นะก็หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับผมนะน้องๆมือใหม่นะครับ ตักกันมาตามเยอะเหลือเกินนะครับผม ก็ประมาณนี้นะสำหรับปลอกตัวนี้นะผมแล้วก็ข้อเสีย นะฮะ <coughs> ข้อเสียของปลอก เวฟร้อยเดิมลูก53นะครับผมก็คือปลอกมันบางใช่ไหม โอกาสร้าวโอกาสแตกมันมีสูงนะครับผมนะก็ ควรแก้ไขยังไงก็ควรเช็คน้ำมันเครื่องบ่อยๆนะครับผมนะก็ เดือน 2 เดือนก็ควรจะเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะผมนะถ้าใช้งานบ่อยๆนะครับผมนะก็จะถ่ายน้ำมัน ก็คือพยายามเช็คน้ำมันอยู่สม่ำเสมอนะ ก็ มันจะช่วยได้นะผมนะเพราะว่าตัวนี้มันบางมากนะผมก็ประมาณเกือบมิลนะฮะผมบางบางมากบาง ตามรูปนะครับผมเห็นไหม มันบางนะผมนะ ก็ ระวังกันด้วยนะผมเพราะว่าผมเคยเจอแล้วนะผมสำหรับปลอกแตกนะฮะ ปลอกแตกลูก แตกเลยอะนะ อันตรายนะผมนะถ้าขับรถสูงๆสำหรับสายดันโล นะฮะก็ควรระวังกันนิดนึงนะผมนะสำหรับลูก53ปลอกเดิมนะ โอเค ก็ประมาณนี้ นี่ให้ดูนะ โอเคผมก็ประมาณนี้นะสำหรับ เกี่ยวกับเสื้อนะผมนะก็ไม่มีอะไรมากครับผมสำหรับ เสื้อเวฟร้อยนะครับผมนะก็แค่ไปคว้าน ส่งลงกลึงไปคว้านมานะผมลูก53นะครับผมจากลูก50เป็นลูก53นะครับผมก็ข้อควรระวังก็ปลอกจะบางนิดนึงนะผมก็ ขยันถ่ายมันเครื่องบ่อยๆนะครับผมนะก็สักเดือนก็ถ่ายครั้งนึงก็ได้ นะก็มันจะช่วยได้ลดโอกาสเสี่ยงปลอกแตกได้นะครับผมนะก็ ระวังกันด้วยสำหรับลูก53นะครับผมนะสำหรับสายดันลูนะครับผมนะ โอเคก็ ประมาณนี้สำหรับเสื้อนะผมถ้าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะผมถามเข้ามาได้เดี๋ยวจะไปตอบ ให้นะผมนะก็ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าเดี๋ยวผมจะ เอาอะไรมาให้ดูนะผมสำหรับสเต็ปลูก53เวฟร้อยนะผมนะก็ ฝากติดตามมาด้วยนะผมเป็นแรงใจให้ด้วยนะผมนะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะแล้วฝากติดตามมาด้วยว่า EP หน้าคลิปหน้าผมจะเอาอะไรมาลงอีกนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ